ครับผมขอโทษนายด้วย ครับ เดี๋ยวจะไปขอพรจากนายก่อนรับราชการหรือผมนับหนึ่งใหม่นะจ๊ะท่านฮะนับนับหนึ่งใหม่นะครับอยู่อีกสี่ปี เป็นนายไปหลังสวนนะ งั้นเดี๋ยวผมค่อยนายกลับมาก่อนค่อยไปหานายอีกทีนะครับขอบคุณนายจริงนะครับนายอุตส่าห์มาครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณนายมาเองนะ ครับ อ๋อ อ้าวอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
เกษียณ มั่นใจว่าจบในปีหกห้าหรือหกหกเดี๋ยวให้ท่านแจ้ง
ก็
เองดีกว่านะครับ แล้วก็วันนี้พวกเราก็มาจาก ส่วนหนึ่งของพี่น้องในอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ ก็มาต้อนรับท่านครับ แล้วก็วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เราก็ได้ นิมนต์พระ พระครูสมุวิริยะวิริยะทโรเจ้าวาดจากวัดวิสัยมาอวยพรให้กับท่านด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีพี่ๆด้วยนะครับว่าเดี๋ยวถ้าเอาไปลงรูปลงสื่อไอ้เรื่องที่ในอดีตที่ผ่านไปก็ขอให้มันผ่านไปนะครับ ไม่ไม่ต้องไปรื้อฟื้น ขอให้เป็นเรื่องแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอาลีอาลี ครับ พี่ ป้าป้าลุงลุงครับรวมทั้งเพื่อนๆทั้งหลายนะครับว่าขอบคุณที่ให้ให้ให้ความรักความปรารถนาดีกับผมมาตลอดนะ วันที่เกิด มีข่าวขึ้นไปแล้วก็มีคำสั่งย้ายผมเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้ผมเจ๊งเลยครับ เพราะว่าคนโทรเข้ามาไม่ได้ขาดสายเลยจนจนมันร้อนจัดอ่ะแล้วมันเจ๊งไปเลย กะว่าแต่ต้องเสียเงินซื้อใหม่แล้วเออพอพอมันเย็นเข้าสู่ระบบมันก็โทรได้ปกติคือก็บอกว่ามันร้อนจัดแล้วมันจะแห้งนะครับ ก็แสดงถึงความรักความห่วงใยที่ทุกคนมีให้อะนะ อย่างพี่ตึงเนี่ยก็เป็นห่วงเป็นใยผมมากเลยนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับแล้วก็คิดว่าการที่ได้กลับมาครั้งนี้นะครับก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าเราไม่ได้เหลวไหลอะไร เพราะถ้าเหลวไหลคงจะย้ายไปต่อนะครับกรมการปกครองเนี่ยวัฒนาคงทราบดีเราอยู่กรมเรานะเวลาย้ายไปส่วนใหญ่เนี่ยก็จะก็จะย้ายไปเพื่อให้เรื่องมันเงียบ แล้วก็ย้ายต่อนะครับจะไม่ได้ค่อยได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมก็ถือว่าเราโชคดีไม่รู้บุญบารมีนะครับอาจารย์ไม่มีใครติดโควิดสักคนหนึ่ง ก็เลยทำให้คนที่จะกล่าวหาเราก็ก็พูดได้ไม่เต็มปากนะป้าอาจารย์นะว่าเฮ้ยนี่เห็นไหมเพราะคุณปล่อยปละละเลยคุณไม่ ปฏิบัติตาม อะไรความต้องการของสังคมเนี่ยทำให้เกิดมีคนเจ็บคนป่วยเราก็คงปฏิเสธไม่ได้แต่บังเอิญโชคดีแล้วผมมานั่งนึกนะนี่ผมฝากพวกเราเลยว่าเอ๊ะทำไมผมถึงโชคดีขนาดนี้เนี่ย ถ้าท่านบริษัทจำได้สมัยเราปีหกหนึ่งเนี้ยพี่ตึงด้วยบ้างเนี่ย
ใช่ฮะ
เราช่วยกันบริจาคเงินไปไถ่ควายมาฝูงหนึ่งที่ที่หนองใหญ่แล้วก็ถวายพระเทพเป็น
ควาย
พระราชกุศลท่านก็ทรงมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรเราไปทำมาหากินผมผมเชื่อนะเป็นอานิสงส์อาจารย์ ไปดลจิตดลใจให้ไม่ว่าจะเป็นสสลูกหมีสสลูกช้างสสเอก ท่านสวทุกคนปรารถนาดีหมดโทรหาผู้หลักผู้ใหญ่เออช่วยนักรบกลับมาที ผมก็มารู้นะว่าเออ ไปพบไม่ติดใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมด้วยนะเพราะวันหลังต้องใช้ เออนั่นถึงบอกก็นั่นแหละเวลาใช้งานจะเป็นอย่างนี้แหละ ครับ ก็ ไปบอกทางผู้บัญชาว่าผมขอโทษด้วยที่อาจจะทำให้ผู้บัญชาต้องหนักใจเพราะจะมีคนเนี่ยทราบว่าปรารถนาดี เอ้านายพูดพูดพูดนายครับขอประทานโทษครับนายครับ
ยินดีครับท่าน
ขอขอโทษครับนายพอดีพี่ๆก็มารอผมเลยต้องต้องมาที่ก่อนครับนายครับ
เชิญเลยครับ
ผมก็รอท่านเกรงใจท่านเดี๋ยวพอดีหลวงพ่อทราบว่าที่มาเยอะเลยมานี่ก่อนเลยบอกเลขาว่าเดี๋ยวผมค่อยไปกราบนายใหม่นายอุตส่าห์มาเองเลยถือว่านายให้ ให้ความเมตตามากนะครับก็ก็พูดต่อนะครับว่า พอเราทำไปเนี่ยทุกคนก็หวังดีผมก็เลยไปไปที่กรมไปขอร้องให้นายเข้าใจว่าผมไม่ได้ไปมากดดันนายนะ เขาก็บอกว่าเอ้ยเขาเช็คคุณแต่เดี๋ยวรอให้อะไรมันเข้าที่เข้าทางหน่อยเพราะว่า จะต้องออกคำสั่งอยู่ ก็พอดีคำสั่งออกคนก็โทษท่านนี่ทำไมไม่มีชื่อใช่ไหมเรื่องไหม ผมก็บอกว่าเอ้ผมผม ผมไม่ได้ย้ายขาดนะผมไปช่วยราชการเพราะฉะนั้นเวลากลับก็ต้องกลับแบบแบบช่วยราชการนะพี่โยนะก็เลยได้ได้ออกคำสั่งต่างหากนะครับยืนยันว่าผมมีคำสั่งต่างหากนะครับ <laughs> ไม่ เดี๋ยวก็ได้มันมายังไงวะนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อาจารย์หลวงพ่อนะครับนะครับพี่โยเรียกลุงโยแล้วที่มีความรักความปรารถนาดีมาผมก็ตั้งใจว่า จะทำงานให้ดีที่สุดนะครับภายใต้ความสามารถที่ผมมีนะครับ แต่คงจะทำให้ทุกคนมีความสุขมากไม่ได้หรอกเพราะบางเรื่องก็อาจจะต้องอาศัยกฎหมายระเบียบนะครับแต่ก็จะยืนยันว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรละขอบคุณ อาจารย์และทุกคนอีกครั้งครับขอบคุณครับครับ
ครับช่วงนี้รบกวนความเมตตาท่านพระครู
ครับ
สมุวิริยะ วิริยะทโรนะครับให้
เพื่อนๆชุมพรและก็ญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ได้มาร่วมกัน ให้กำลังใจท่านนายอำเภอนักรบ เพราะในส่วนตัวแล้วท่านนายอำเภอนักรบนี่พูดกันตามหลักแล้วท่านเป็นนักรบสมชื่อ อืม เพราะครั้งหนึ่งท่านอาจจะจำไม่ได้แล้วล่ะที่เคยไปวัดวิสัยวันที่มาเชิญท่านป่วยอยู่โรงพยาบาล เกี่ยวกับกระดูกสันหลังประมาณนี้ท
อ๋อครับอาจารย์
ี่นั่งไม่ได้นะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าจะพยายามไป คือไปแจกทุนการศึกษาที่ท่านนายอำเภอได้กลับมาเนี่ย เป็นเพราะด้วย บุญ ด้วยบารมี และด้วยความที่ต้องเอา ไสยศาสตร์เข้าพึ่ง ในนามของตัวแทนทางญาติโยมทั้งหลาย ก็ติด ข้อบทกฎหมายบ้างติดระเบียบการบ้างบางทีอันนี้คือสิ่งที่ชาวอำเภอเมืองชุมพร ปลื้มในคุณงามความดีของท่านที่ท่านทำ เพราะฉะนั้นพลวปัจจัย ปกปักคุ้มครองป้องกันท่านนายอำเภอนักรบณถลาง ให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความราบรื่น สดชื่นแจ่มใส และ ป้องกันพยันตรายทั้งหลาย
หล่อมากป้าบอกหล่อมาก ไปพี่ถ่ายรูปก่อน โอเคแล้วขอบคุณมากครับครับ ได้ได้ ทำงานกันต่อนะ อืม ทำงานกันต่อ เดี๋ยวก็ปิดกันไปเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็มาเป็นช่อเลยนะเออขอบคุณมาก มีความสุขหัวกันนะทำความดีต่อ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากลุงลุงไม่มา อ๋อโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากบอกท่านสจด้วยขอบคุณมาก โอ้ โอเคอันนั้นจะเด็ดนะนะ ขอบคุณครับขอให้สู้ๆเหมือน ฟังอยู่
อ่าอ่า
ฟัง